สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของมาดามรัญจวน คลิปนี้เหมาะสำหรับสถานการณ์ความรักที่คุณกำลังจะได้เจอว่าเขาคิดยังไงนะ ฉันควรเดินต่อไปไหม บางครั้งอะเรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนความสัมพันธ์นี้มันมีคนโกหกอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของพรหมลิขิตเรื่องของเนื้อคู่ แต่เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่เราพยายามจะอ่านใจเขาให้ขาด และคนหนึ่งที่ควรรู้ว่าจะไปต่อยังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดใจ ว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณควรเดินต่อไปไหมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อันนี้เป็นกองที่1นะคะ กองที่2 กองที่3 ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับใครเลยก็ได้1 2 3 แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ มาตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นดีกว่าว่า ใจเขาคิดยังไงกับเรา มีเราจริงจังกับเราไหมหรือแค่มีไว้เพื่อคลายเหงาอะไรอย่างเงี้ย กองที่1เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วก็พยายามในเรื่องของความรักมาเยอะนะแล้วมันเหมือนออกแนวปลงๆแล้วนะสำหรับบางคนนะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดเพราะว่าเราก็พยายามดีทุกอย่างแล้วในสถานะของเราในข้อจำกัดของเราแล้วอะไรอย่างนี้ อย่างที่บอกเนาะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะมาดูซิว่า เขารู้สึกจริงจังจริงใจกับคนกองที่1ไหมหรือแค่คบไปวันๆ ขอ5ใบเขาคนนั้นที่คนกองที่1นึกถึง คนกองที่1รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีบ้างมีความผูกพันบ้างมีความรู้สึกดีๆต่อกันบ้าง ออกแนวเป็นห่วงเป็นใยอะไรด้วยความที่มันเป็น6ถ้วยอะเรารู้สึกว่าคุณอยากได้ยินคำปลอบโยนอยากได้ยินคำทำนายที่มันดีๆหรือไม่คุณก็รู้สึกว่าทั้งเราและเขามันไม่ใช่เรื่องโกหกอยู่แล้วในเรื่องของความรู้สึกฉันมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องราวดีๆที่อยากให้เกิดอะไรอย่างนี้เอามาดูความรู้สึกเขาก็ดีนะเธอขึ้น10ถ้วยมา ขึ้น Judgment มาขึ้น Wheel of Fortune มาขึ้น High Priestess มาขึ้น2ไม้มา ในกรณีแรกบางคนอาจจะมีเรื่องของสังคมเรื่องของครอบครัวเรื่องของหน้าที่การงานมาเป็นตัวแบ่งในเรื่องของความรักหรือเปล่าเหมือนประมาณแบบว่าเฮ้ยจะไปด้วยกันได้เหรอจะโอเคเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นแบบว่าเขาโสดหรือเปล่าอาจจะต้องเช็คดูอีกทีนึงแต่ถ้าถามนะความรู้สึกที่เขามีกับคุณเขารู้สึกเหมือนคุณมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับเขานะคะ มาเติมเต็มชีวิตให้กับเขามาเติมเต็มความรู้สึกดีๆบางอย่างให้กับเขาเต็มที่นะและเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แต่ ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่มั่นใจหนทางข้างหน้าว่ามันจะสามารถไปได้ต่อไหม ด้วยความที่มันขึ้น High Priestess อาจจะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะทำให้รู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ขอขยายหน่อยซิสำหรับกองที่หนึ่ง เหมือนเขายังรอดูอยู่นะ รู้สึกว่าใช่ก็จริงนะช่วงเวลานี้แต่ก็ยังไม่มั่นใจ สามไม้และ The Sun ฉะนั้นเรารู้สึกว่าคนกองที่หนึ่งอาจจะต้องมีการคุย Deep Talk อะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อคลายปมเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเปิดทางเนาะความรักจะได้สดใสหรือเราจะได้รู้คำตอบที่ชัดเจนนะว่าเขารู้สึกยังไงแต่ถ้าถามนะเรารู้สึกว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะมีความรู้สึกว่าเราเหมือนคนที่ใช่แค่เหมือนนะแต่อาจจะยังไม่ใช่เต็มที่ในความรู้สึกเขาแค่นั้นแหละ แล้วก็มาดูหัวข้อที่สองกันหัวข้อย่อยที่สองกันว่า สำหรับเขาที่ไม่อยากทักก่อนอยากรู้ว่าถ้าเงียบแล้วเขาจะไหวตัวไหม ถ้าเกิดเราเงียบไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากทักทายเขาก่อนอารมณ์ประมาณนี้เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์หรือขาดการเงียบของเรานะ ขอ5ใบ อันนี้ก็ไม่ต้องไปทำจริงนะบางสถานการณ์มันอาจจะไม่โอเคนะคะเราเปิดไพ่กันขำๆก็พอนะจ๊ะ คนกองนี้รู้สึกว่า มันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นสิถ้าเกิดฉันเงียบไปเขาจะได้รู้ใจเขาก็ได้นะฉันก็จะได้รู้ใจฉันก็ได้นะ ระยะเวลาที่ห่างเหินกันอะไรอย่างงี้ว่าเราควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคำทำนายต้องออกมาดีแน่นอน <laughs> มาดูกองที่หนึ่ง Tower เกิดขึ้นนะคะมี5ไม้เกิดขึ้นนะ เริ่มแรกนะฉันบอกเลยนะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝัน หรือคุณมีอุบัติเหตุอะไรไหมหรือมีอะไรไม่พอใจไหมมันจะมีอารมณ์ก้ำกึ่งตีกันว่าเฮ้ยมันจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างกับคุณที่ทำให้คุณไม่สะดวกที่จะติดต่อเขาหรือเปล่าก็อันที่สองก็คือรู้สึกโมโหว่าทำไมอยู่ๆทำอย่างนี้ก็ได้นะมันเป็นอารมณ์ที่ปนเปกันแล้วก็มีการเถียงกันในใจว่าเอ๊ะหรือเราไปทำอะไรให้เธอผิดหรือถ้าเราไม่ได้ทำแล้วทำไมอยู่ๆเธอมาทำอย่างนี้ฉันก็ไม่พอใจเหมือนกันนะอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ Lover ด้วยความรักนั้นด้วยไพ่พระแล้วก็ Justice เรารู้สึกว่าถ้าถามว่าเขาจะตามหาไหมเรารู้สึกว่าเขาจะคุยกับตัวเองก่อนคุยกับตัวเขาก่อนนะว่าเฮ้ยมีอะไรไม่พอใจหรือเปล่ามีอะไรผิดใจกันหรือเปล่ามีอะไรไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะช่วงเวลานั้น แล้วก็ เขารู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรแล้วมันเป็นการลองใจของคุณน่ะเขาจะไม่ค่อยโอเคนะฉันบอกเลยนะแต่ถ้ามีอะไรที่มันไม่พอใจหรือเรายุ่งเราไม่ว่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พออารมณ์ได้เขาเรียกว่าอะไรอะอนุโลมได้อารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าถามจริงๆนะเรารู้สึกว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ 50% ที่เขาจะมีการติดตามทวงถามแล้วก็พูดคุยกับเราเพราะว่ามันมีอารมณ์แบบเฮ้ยฉันไม่อยากค้างคาใจอยู่ๆเธอเงียบหายไปมันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์แล้วก็การแสดงออกของเธอในหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันเหมือนโดนเขาทดคะแนนอยู่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะทำตัวให้ดีนะคะเธอ แล้วก็มาดูหัวข้อต่อไปนะคะว่าสำหรับคนที่ยังลังเลนะว่าเราจะไปต่อหรือว่าเราจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้เอามาดูซิไพ่อยากจะชี้แนะยังไงให้กับคนกองที่หนึ่งนะคะแต่ดู หน้าไพ่ก็ดูสวยมาทั้งสองคำถามแล้วนะเธอ ขอ5 ใบ ไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ดีคะ จริงๆคนกองที่หนึ่งอ่ะด้วยความที่มันขึ้นเด็กดาบฉันรู้สึกว่าเธอมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ว่าผลไพ่จะออกมายังไงฉันก็จะเชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณหรือในสิ่งที่ฉันอยากจะทำอยู่แล้วแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คืออ่านไวๆหน่อยค่ะมาดามหนูอยากรู้เหมือนกันว่าหนูควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เอามาดูซิ คิงถ้วยไนท์ถ้วยมา5 เหรียญมา ไนท์ดาบมาคิงเหรียญมาแล้วก็เดอะสตาร์ถ้าถามนะ จริงๆแล้วว่าเธอแค่กลัวการเสลอในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เยอะเกินไปให้ท่าเกินไปเข้าหาเยอะเกินไปแล้วมันจะโอเคเหรอเพราะอีกฝ่ายหนึ่งดูไม่ค่อยแสดงออกอะไรเลยอะไรนึกออกไหม แต่ก็ยังมีความหวังถ้าจากหน้าไพ่นะมาดามอยากให้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ อยากทำอะไรให้ทำแต่ไม่ต้องไปคิดด้านลบให้เราคิดด้านบวกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เราอยากสื่อมันเป็นสิ่งที่เราอยากดูแลอยากใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอยากแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่ให้เขาอยากแสดงความรู้สึกที่ฉันมีต่อเขาไม่ต้องมาคิดว่าเราจะได้คืนมาหรือเปล่าเพราะคนคนนี้กำลังเก็บข้อมูลเราอยู่ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการแสดงออกเหมือนเป็นการเซลล์เนาะ flash sale อะไรอย่างเงี้ยมีการเสนอขายตัวเองเนี่ยเราจะขายตัวเองยังไงให้เขาซื้ออารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีหวังอยู่นะคะแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะไม่ใช่ปุบปับเดือน2เดือนแล้วอาจจะได้มันเนี่ยอาจจะใช้เวลานานเยอะกว่านั้นนะเพราะอีตาคนนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดิน2ก้าวถอยหลัง3ก้าวอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้หรือเขารู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆค่อนข้างที่จะมั่นคงจริงจังด้วยนะฉะนั้นเขาไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความเร็วนะคะยังไงคนกองนี้จะจัดหน้าไพ่นะมาดามเชียร์ให้ไปต่อนะคะแต่เอาเท่าที่เราไหวแสดงออกเท่าที่เราไหวไม่ต้องฝืนไม่ต้องยัดเยียดแต่แค่เป็นความรู้สึกดีๆที่เราอยากให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงของการทำคะแนนด้วยนะเธออย่าลืมนะคะสำหรับคนกองที่1ยังไงก็ขอให้ happy เจอรักที่สุขสมหวังไวๆขอให้เขาเปิดใจไวๆแล้วก็ deep talk กันบ่อยๆง่ายๆนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะ ciao เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่2ใครที่เลือกกองที่2บ้างคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะมาดูกันว่าในคำถามแรกนะคะว่าเขาจริงใจกับเราไหมจริงจังกับเราไหมหรือแค่คบไปวันๆหรือแค่แบบว่าคนคั่นเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาดูความรู้สึกเขาก่อน ขอ5 ใบ คนกองที่4รู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาคิดยังไงมันดูเหนื่อยเนาะช่วงนี้บางคนอาจจะขี้เกียจได้เกิดการขี้เกียจเกิดขึ้นได้หรือว่าดูเหนื่อยดูแบบว่าไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากเคลื่อนไหวอะไรบางทีฟังคลิปนี้ก็คือก่อนนอนแล้วอะเหมือนพร้อมที่จะนอนแล้วด้วยนะสำหรับบางคนอะเหมือนช่วงนี้กำลังใจกำลังกายมันดูแบบว่าอ่อนล้าอ่อนแรงไม่ค่อยมี passion กับชีวิตเกิดขึ้นได้นะ เอามาดูซิว่าเขาคนนั้นจริงจังจริงใจไหม Devil ขึ้นมาใบแรกเลยเธออุทานได้ไหม <laughs> Tower ก็ขึ้นมานะคะ6ไม้ ต้นร้ายไปดีหรือเปล่าเธอมาลุ้นกัน <laughs> ต้นร้ายกลับไปก็ร้ายเหมือนกันนะคะ <laughs> ถ้าถามนะว่าเขาจริงจังกับจริงใจกับเธอไหมเรามองว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจริงจังจริงใจกับเธอเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับช่วงเวลามันอาจจะไม่ได้บอกว่าจริงจังจริงใจกับเธอเต็มที่ 100% เพราะคนคนนี้มันมีความเป็น Devil มีความเล่ห์เหลี่ยม บอกว่ารักแต่เหลี่ยมกูทุกดอกอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้มีความเป็นเล่ห์เหลี่ยมมีความเขาอาจจะเจอสังคมที่มันไม่ค่อยโอเคมาทำให้เขาอาจจะดูเปิดใจยากก็ได้ ถ้าถามว่ามันมีความจริงจังอยู่ในนั้นไหมมันก็ยังมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะบางสถานการณ์เขาก็ค่อนข้างที่จะให้ใจเราอยู่มีความจริงจังจริงใจแล้วก็มีความรู้สึกดีๆมีความผูกพันเนี่ยมันมีนะแต่บางครั้งอ่ะด้วยความที่เขาอาจจะกลัวบางสิ่งบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้แล้วเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่โอเคกับเขามันก็เลยทำให้เขาอ่ะ มีเกราะป้องกันอาจจะทำอะไรร้ายๆใส่เราเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาไม่ชอบที่ตัวเองดูอ่อนแอในเรื่องของความรักไม่ชอบที่จะโดนควบคุมในเรื่องของความรักทั้งที่จริงเขาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะ ขาดคนที่เข้าใจขาดคนที่ใส่ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบนะอารมณ์นั้นน่ะเขาชอบนะมีเราอยู่ในชีวิตถามว่าเขาชอบไหมเขาชอบเขารู้สึกดีนะรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็มีเรื่องราวดีๆในชีวิตเขามีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยมีคนมาสร้างสีสันให้กับชีวิตเขาคุณคือความสุขของเขาอยู่เหมือนกันนะคะแต่อีกกรณีหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยาก หวังพึ่งอะไรใครมากเกินไปทำให้เขาอะขาดสมดุลในชีวิตตัวเองฉะนั้นส่วนหนึ่งถ้าถามว่าจริงจังไหมคนคนนี้ก็มาดามตีไปให้ 50-60 นะเพราะอีก 40% ก็มีความด้านร้ายๆแบดๆของเขาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกลัวตัวเองอ่ะโดนทำร้ายเหมือนกันแล้วก็อาจจะต้องมาส่องกระจกดูตัวเราด้วยว่าเราแสดงออกกับเขายังไงพฤติกรรมที่เรามีกับเขาถ้าในมุมมองเขาเขาจะรู้สึกยังไงบางทีต้นเหตุไม่ใช่ใครก็มาจากเราเนี่ยแหละส่วนหนึ่งมาจากการแสดงออกของเราด้วยส่วนหนึ่งนะ มันก็เลยออกแนวเหมือนบางครั้งอ่ะเหมือนเล่นเกมในเรื่องของความรักกันมากเกินไปนะคะคุณกองที่2ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะ และถ้าเกิดคุณกองที่2ไม่อยากทักก่อนหรือหายไปเนี่ยเขาจะไหวตัวไหมเขาจะรู้สึกยังไงนะอารมณ์นี้นะคะไม่แนะนำให้ทำจริงนะเธอ มาดูไพ่กันขำๆขอ5ใบ ในถ้วย คนคนนี้ เธออะถึงเธอจะเงียบหายเธอจะไม่ตอบแต่เธอส่องเขาตลอดอยู่แล้วหรือเปล่าเฮ้แล้วเธอก็หวังว่าเขาจะรู้สึกแบบเดียวกับที่เธอรู้สึกกับเขาอยากให้เขาคิดถึงฉันอยากให้เขาคุยอยากคุยกับฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากให้เขารู้สึกว่าฉันหายไปแล้วเขารู้สึกว้าเหว่รู้สึกว่าชีวิตมันขาดอะไรไปก็ได้นะ มาดูซิ Hangman High Priestess เก้าดาบเขากลัวความอ่อนแอในชีวิตเขาบอกเลยเขาไม่อยากให้ตัวเองมีเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดอ่อนอะในชีวิตแบบโดนคนอื่นควบคุมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดเยอะนะเขาจะคิดมากนะแม้ว่าจะดูภายนอกจะดูเหมือนไม่แสดงออกอะไรเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ภายในค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอทำไมเธอถึงหายไปจากที่ทักก่อนทุกวันหรือชวนคุยถามตอบถามตอบอยู่ๆเธอหายไปเธอไม่ว่างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมันหายไปนานแล้วมันดูมีพิรุธเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอเกิดอุบัติเหตุไหมหรือว่าเธอไม่อยากคุยหรือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือฉันไม่ทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มคิดมากแต่ช่วงแรกๆอาจจะนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสับสนมากเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเขาจะเข้ามาทักทายว่าเฮ้ยทำไมงานยุ่งเหรอหรือเป็นอะไรไปทำไมเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาจะปลดปล่อยความเป็นเด็ก เนี่ยความสดใสบางอย่างออกมาถ้าเกิดเธอหายไปแล้วเขาได้ใช้เวลาพิจารณาแล้วอะมันจะมีการทักทายโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดเขาทักมาแล้วอย่าเล่นตัวต่อนะคะถ้าเล่นตัวต่อมีโอกาสชิบหายได้นะเธอฉะนั้นควรที่จะไหลไปตามน้ำว่าเมื่อกี้ยุ่งเมื่อวานยุ่งมากเหนื่อยมากกลับมาแล้วรู้สึกไม่สบายกินยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลับไปอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะที่เธอหายไปไม่ได้เป็นในแง่มุมร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าฉันเริ่มคิดอะไรกับเธอมากกว่าที่ฉันคิดแล้วล่ะอารมณ์ประมาณนี้ได้นะเพราะจบค่อนข้างสวยอยู่นะ แล้วเขาเหมือนจะรู้ว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะสำคัญกับชีวิตเขาอยู่เหมือนกัน บางทีก็แค่เถียงตัวเองเราก็สำคัญนั่นแหละแต่แค่เขายังไม่ยอมรับแค่นั้นแหละ เอามาดูซิแล้วคนกองนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ จริงๆอ่ะไม่ต้องเปิดก็ได้ปะฉันรู้สึกว่าควรน่าจะไปต่อแต่ไม่ต้องเร่งรีบอ่ะ เปิดหน่อยแล้วกันความสัมพันธ์นี้คนกองที่สองควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ ขอ5 ใบ นี่บางคนมาดูคลิปนี้เพื่อจะตัดใจตัดไม่ได้นี่มาดามก็ขำนะแอบขำ <laughs> ก็อ่านตามหน้าไพ่ คนกองนี้ยังไงก็ไปต่อผลไพ่ออกมายังไงไม่สนใจค่ะมาดามถึงผลไพ่จะออกมาไม่ดีแต่ฉันก็จะไปต่อฉันจะทำตามสิ่งที่ฉันอยากจะทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนด้วยนะบางคนให้ระวังความใจร้อนของตัวเองด้วยนะคะ วางแผนไปขั้นเป็นตอนได้นะ6 เหรียญไปต่อสิคะควีนเหรียญแต่บางคนอาจจะต้องใช้เงินเป็นตัวแก้ปัญหาอาจจะซื้อของจุกจิก ใส่จงใส่ใจเขาเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรทำตัวดูเป็นผู้ให้ดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนอบอุ่น <laughs> อยู่ๆก็นึกถึงอันนั้นอะเจ๊หงขึ้นมาอารมณ์ประมาณนั้นนะเธอนึกออกปะทำตัวแบบเหมือนแม่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเขาก็ต้องการความอบอุ่นอยู่แล้ว แต่คนกองนี้แค่กลัวแค่นั้นแหละว่าแสดงออกเยอะไปอ่ะมันจะดีไหมเหมือนเราจะค่อยๆทำไม่เป็นไรนะค่อยๆทำได้นะคะ Hermit ไม่ได้หมายถึงการเงียบนะเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าคือเขา <laughs> ฉะนั้นค่อยๆเข้าหาแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนี้เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าจะแนะนำนะ อย่าไปกลัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักแสดงความเป็นห่วงเป็นใยความใส่ใจการอยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วก็ความรักเนี้ยกงล้อมันกำลังเคลื่อนมันกำลังเคลื่อนไหวฉะนั้นไปต่อได้เลยค่ะคนกองที่2ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะเชียร์แต่ว่าไพ่ยังไม่ได้บอกนะว่าไปต่อแล้วจะได้คบหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นได้รู้จักตัวตนกันมากขึ้นค่อยๆละลายพฤติกรรมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ขอให้คนกองเนี้ยสู้ๆนะคะหนทางมันค่อนข้างสวยอยู่ฉะนั้นไปทางมันก็ต้องสวยถูกไหมยังไงก็ไปให้เต็มที่นะคะมาดามขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะจ๊ะไปแล้วนะคะรักทุกคนนะคะ ciao เอาละมาถึงคนกองที่3ว่าเขาจริงใจกับเราหรือว่าแค่ข้ามเวลาหรือคบไปงั้นๆอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะคนกองนี้ก็กำลังพิจารณาอยู่แม้ว่าจะไม่อยากตัดสินใจอะไรสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ แต่ก็บางทีคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันถึงจุดๆหนึ่งที่อาจจะต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่ด้วยนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ดูเหมือนจะเด็ดขาดในเรื่องของความรักนะคะแต่ก็ไม่เด็ดขาดนะ มีการย้อนแย้งกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะอย่างที่บอกเนาะไม่ใช่ดวงโดยรวมนะคะฟังขำๆมาดูซิว่า เขาคนนั้นมีใจให้คนกองนี้ยังไงจริงจังจริงใจไหมหรือแค่คบไปวันๆแค่คนข้ามเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณกองที่หนึ่งนี่คิดเยอะคิดมากนะ ฉะนั้นค่อยๆให้ตัวเองอ่ะมีสมาธิไม่ยึดติดกับเขานะเรารู้สึกความรักนี้จะได้ดูสบายขึ้นในเรื่องของความคิดความกังวลใจเราด้วยนะ10ไม้คิดเยอะ แบกความหวังของตัวเองไว้เยอะหรือเปล่าเธอให้ระวังไว้หน่อยควีนไม้เธอก็เป็นผู้หญิงที่ดีนะในสายตาเขา ดูแลตัวเองได้ดีทำทุกอย่างได้ดีJudgment ก็เหมือนเรื่องดีๆแหมมี3ดาบมา มี Tower มามี8ถ้วยมาให้ระวังคนกองนี้ถามถึงคนเก่าๆไหม เหมือนเคยมีความรู้สึกดีๆให้นะเธอคือคนที่ใช่นะในช่วงเวลาหนึ่งแต่ณตอนนี้มันเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วทำให้สถานการณ์ความรักมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่มันน่าจะเป็นน่ะมันเหมือนหักเขาเรียกว่าโดนเทเอยหักดิบเอยอยู่ๆก็โค้งหักศอกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอ่ะมันมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าไอ้3ดาบเนี้ย มาจากตัวคุณทำหรือเปล่าหรือสภาพแวดล้อมหรือตัวเขาทำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องเหินห่างหรือว่าเงียบหายออกจากเธอเกิดขึ้นได้นะสำหรับบางคนนะหรือสำหรับบางคนเนี่ยมาถามถึงคนเก่าๆที่เงียบหายออกจากกันหรือเลิกลาออกจากกันแล้วด้วยซ้ำก็ได้นะคะแต่ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ เป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่า ดีอบอุ่นใส่ใจดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้อยู่นะแต่ณตอนนี้ไม่รู้ว่าด้วยความห่างไกลหรือด้วยอะไรบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว คนกองที่3เอาเช็ดชู่มาเช็ดน้ำตาหรือจะปิดคลิปมาดามเลยก็ได้นะคะ เอามาดูเป็นหัวข้อนี้แล้วกันถ้าเกิด จะถามก็ไม่ได้เนาะคนกองที่3ถ้าจะถามว่าถ้าเกิดเราไม่ทักหาเขาแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะทักหาเราไหมเพราะว่าด้วยความที่หน้าไพ่มันเหมือนคนห่างไกลกันไปแล้วแต่เปิดหน่อยแล้วกันอะถ้าเกิดคนกองนี้ไม่ได้เป็นฝ่ายเงียบไปไม่ทักหาไม่ทักตอบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะทำยังไงกับมัน ทำไมคนกองนี้ขึ้น9ถ้วยดีใจที่มาดามอ่านให้เหรอ <laughs> อย่างน้อยมาดามก็อ่านให้เราก็อยากรู้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เหมือนถามถึงคนที่เงียบหายไปเนาะบางคนอาจจะแค่แบบว่ามันเป็นช่วงของการห่างก็ได้10ดาบ3ถ้วยมีการไปสืบข้อมูลเราจากเพื่อนๆได้นะจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเราได้อยู่เหมือนกันนะ4เหรียญ2ไม้แล้วก็เด็กถ้วย เรารู้สึกว่าช่วงที่หายไปเขาก็ไม่พร้อมที่จะคุยกับเรานะแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายหายหรือเขาจะเป็นฝ่ายหายก็ตามนะคะเรารู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายหายอยู่ๆเงียบหายเขาทักไปไม่ตอบไม่อ่านหรือไม่ทักมาหาเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาจะไปสืบสาวว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธออาจจะผ่านเพื่อนเนาะบางคนอ่ะเป็นเพื่อนร่วมกันเนาะอาจจะดูแบบว่าจากโพสต์คนนู้นคนนี้มีการแท็กมีการพูดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวถ้าสืบอะไรได้ก็อยากจะสืบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยทำอะไรไม่กล้าทำกระตกกระตากจนเกินไปเหมือนต้องให้เขาใช้ความคิดผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งว่าจริงๆแล้วคุณหายไปจริงๆอ่ะ อาจจะเกินวัน2วัน3วันด้วยซ้ำแล้วเขาจะรู้สึกว่า อาจจะทักทายว่าเฮ้ยเป็นอะไรเงียบหายไปเลยทำไมอยู่ๆหายไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะ มีการแบบว่ามีการหยอดคำถามบางอย่างเข้ามาหรือทักทายอยู่ๆก็เอาเรื่องอื่นเข้ามาเป็นข้ออ้างก็ได้เช่นเฮ้ยเธอสมมติว่าเรียนอยู่นะเฮ้ยเธออาจารย์สั่งงานอะไรบ้างอ่ะวันพรุ่งนี้ที่ต้องส่งอ่ะนึกออกปะหรือว่าเฮ้ยหัวหน้าให้ตามงานหรือว่าเธอเทศกาลนี้มันจัดแถวบ้านเธอใช่ไหมเธอว่ามันดีหรือเปล่าปีอื่นเธอเคยไปไหมอันนี้มาดามยกตัวอย่างเฉยๆนะมันจะเป็นหนึ่งอาจจะเป็นคำถามตรงๆที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่าช่วงนี้เธอหายไปไหนหรืออาจจะเป็นคำถามอ้อมๆอ้อมๆให้เธอตอบอ่ะ ดังนั้นอยากจะตอบก็ตอบได้นะคะอย่าเล่นตัวนะคะเธอสถานการณ์นี้มันค่อนข้างหมิ่นเหม่นะคะอย่าเล่นตัวนะคะ <laughs> เอามาดูซิว่าคนกองนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้แต่เรารู้สึกว่าเขาดูก็ยังไม่ค่อยจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์นี้นะ แม้ว่าคุณจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะแม้ว่าคุณจะเคยเป็นคนที่ใช่นะแต่เรารู้สึกว่าไพ่ถ้วยหลั่นล้ามันเยอะเกินความหวั่นไหวแบบเด็กๆมันเยอะเกินมันไม่ค่อยมั่นคงอ่ะเอามาดูซิคนกองที่3คุณไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม ขอ5ใบดูเพื่อความบันเทิงคำทำนายนี่อาจจะไม่ใช่ของเธอก็ได้The Sun คุณมีความมั่นใจในตัวเองอยู่ คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่ อยู่ๆหน้าจอมือถือดับไปตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ได้อัดคลิป ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าหนทางมันก็ต้องสดใสสิเรื่องราวดีๆต้องออกอะไรเงี้ยคำทำนายดีๆต้องออกเอามาดูซิ ยังไงก็ไปต่อเหมือนเลือกไปต่อเห็นไหม ล่องไปต่อแม้ว่าจะช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบแต่รู้สึกว่ายังไงก็ไปต่อ1ไม้8เหรียญพยายามอยู่นะในเรื่องของความรัก แล้วก็พยายามปรับสมดุลปรับความคิดของตัวเองด้วยไม่ใช่ให้เขาปรับนะเราปรับตัวเองของเราเองเนี่ย2ไม้แล้วก็ The Moon ถ้าถามว่าไปต่อได้ไหมก็ไปต่อได้นะไปต่อในด้านที่เราจะได้รู้ว่าเราได้ทำอะไรให้เขา เราทำทุกอย่างแล้วเราได้ทดลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่วนเวียนอยู่กับความคิดว่าถ้าเกิดวันนั้นฉันทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้มันจะดีกว่าไหมมันจะโอเคกว่าหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะไปให้สุดในเรื่องของความรักข้างหน้าไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะโอเคไหมแต่ฉันเลือกที่จะไปถ้าถามหน้าไพ่นะไพ่ก็ยุยงส่งเสริมว่าให้ไปต่อและเดี๋ยวเธอจะรู้เองว่าข้างหน้ามันจะชัดเจนหรือมันจะไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์แต่เธอจะไปต่อได้ในที่นี้คือ ถ้าจะตัดใจในอนาคตก็จะตัดได้ง่ายง่ายกว่าปัจจุบัน ฉะนั้นควรที่จะไปต่อทำให้สุดในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่า หน้าไพ่ก็ยังไม่ได้บอกนะด้วยความที่มันจบ The Moon แล้วไม่ได้บอกว่าจะได้คบหรือว่าความสัมพันธ์จะแนบแน่นมากกว่านี้ไหมแต่เรารู้สึกว่ามันจะตอบคำถามที่บางสิ่งบางอย่างมันค้างคาใจเธอได้มากกว่าและทำให้เธอได้เดินต่อไปในเส้นทางของเธอได้ง่ายกว่าอารมณ์นั้นมากกว่านะคะสำหรับคนกองที่3นะยังไงก็ขอให้เจอความรักที่ใช่ความรักที่เราไม่ต้องพยายามฝ่ายเดียวความรัก คือไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเลดี้ปางมาฉันชอบผู้ชายแบบโอบอะเหมือนเลดี้ปางพยายามแบบว่าฉันทำทุกอย่างเองได้นะแล้วก็บอกโอบว่าไม่ต้องทำนู่นไม่ต้องทำนี่แต่โอบบอกว่าเขาอยากทำให้กับคนที่เขารักอะมาดามก็เลยอยากให้ลูกดวงมาดามได้เจอคนรักที่เขาอยากจะทำสิ่งต่างๆให้กับคนที่เขารักและเขาภูมิใจที่มีลูกดวงมาดามเป็นคนรักของเขาอะเธอ มันเป็นสิ่งที่สุดยอดนะที่อีกคนหนึ่งภูมิใจที่เรามีเราอยู่ในชีวิตเขาอ่ะ ฉะนั้นขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า